พี่น้อง มื้อนี้เฮามาฮอดหน้างานแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาอยู่ อะหยังฮึ
ปากทางเขาตะโล
ปากทางเขาตะโลค่ะ
นี่พี่น้องบู๊ย
แม่หนุ่ย แม่หนุ่ยมารับบทแทนเจ้าของ YouTube คือเก่าค่ะ
คลิปที่สองโปรด
คลิปที่สอง
ติดตามช่อง
ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่าในเด้อค่ะ ผู้เจ้าของคลิปเจ้าของอีหยังก็
เจ้าของเฮล
เจ้าของช่อง
เฮ
เจ้าขอ
ล
งช่องนอนยังบ่ทันตื่นค่ะอากาศหนาว
เฮา เจ้าของช่องน้องมาทั้งตึกกะซามเฮาหลัก
เฮาลักไก่ก่อนค่ะ
เฮาหลัก
เพราะว่าอัน
เฮาหลักถ่ายเลย
แม่หนุ่ยต้องลุก
โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แม่หนุ่ยต้องลุกมานึ่งข้าวค่ะ
นี่ภารกิจของแม่นุ่ย
ลุกมานึ่งแต่ละมื้อค่ะ
หนึ่งเขาเมื่อแล้วจักหวดแม่
โอ้ย บอกบ่ถูกแท้แน่ๆก็สอบหนึ่งค่ะ
ข้าวละกระสอบ
บ่มื้อหนึ่งค่ะ วันละ
มือหนึ่ง
เออ
กระสอบหนึ่งเทิงเช้าเที่ยงแลง
กระสอบ เช้าเที่ยงแลงค่ะกระสอบหนึ่งพอดีเป๊ะค่ะ
ป๊า ตรงนี้พี่น้องตะมึงตำรวจบาทหนึ่งสองสามสี่
ค่ะ ตอนนี้ก็
ห้าค่ำ
รถทีมงานก็มาครบแล้วมาเบิดแล้ว แต่ว่ารอเวลาค่ะ เพิ่นต้องกินข้าวกินน้ำก่อนเพิ่นค่อย
มื้อนี้ได้หยังกินแม่
มื้อนี้สิลาบไก่เด้อค่ะ
ว้าวลาบไก่พี่น้อง
ค่ะ ฝากพี่ฝากน้อง
เนาะ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแหลมแหน่เด้อค่ะ มือใหม่สิตะกุกตะกักจักหน่อย
มื อใหม่หัดขับ
ค่ะกะ
ก็สิมีลูกมีเต้าซอยอยู่ล่ะเนาะ
จ้ะ กะสิมีปุกลูกมีผู้เพิ่นเฮ็ดมาก่อนล่ะค่ะ <laughs> เป็นครูฝึก <laughs> มื้อนี้เป็น อันนี้เป็นคลิปที่สองบ่
คลิปที่สอง
หลังจากที่บอสเพิ่น นำทางให้แล้วมื้อวาน
อันนั้นไม่แล้วไม่แล้ว
ค่ะ
มาอีกขั้นแล้วพี่น้อง
มาอีกคัน
ที่เก่าที่เดิมเขาตะโลพี่น้องมาแล่งเจอกันออกมาฮอด มาเยี่ยมมายามกัน เอา เจ้าของเป็นผู้ไทยคลิปเราไปอยู่ทางพุ่นตัวนะนี่มายืนมากันโอ้ย มาคลิปนี้ให้อีหลี
<laughs>
งานไม่เจ้าของสติ
เอาฉันก็อยากเบิ่งเนาะว่า
โอ้ย
มันสิเป็นจั่งใด
หาอีหลีพี่น้องหาอีหลีแต่คลิปนี้ก็หาแล้ว พี่น้องกันอันบอยเฮาทายจังได๋มายืนเบิ่งเจ้าของพี่แม่
พุ่นทางพุ่นแม่บุญก็กำลังสิส่ายข้าว
นี่ อันนี้ว่าแม่นสามแม่ครัวนี่สองแม่ครัว
ของแม่ครัวตาม
สองแม่ครัวก็เต็มครัวอาญะ
มาค่ะ ตามมา
สองแม่ครัวก็เต็มครัวอาญะ
เรากำลังจะทำการเซอะข้าวค่ะ
ปวด
มาพี่น้องปุ่นเบิ่งเขางามงาม
มีน้ำพุกมัน
ข้าวไหม้เด้อค่ะหอมบ่
จังนู้นสิกล้ากินอยู่ติแม่
ผู้ขี้ผู้ให้ห้ามกินเด้อค่ะถ้ามั่นใจ
จังว่าอยู่นั่นแหล้ว
เจ้าของก็กินได้
บู
ปุกลูกสวยอยู่แล้ว
โอ้ขอบคุณค่ะ เนี่ยเอามันยังปิวแล้วน้ำเอาโลดเด้อ
ครูบอปันกบปันเขียดตั้งหมู่บ้านเนี่ยมันล้มแห้งไหล ข้าวไหม้หอมหอมพี่น้อง
หอมอีหลีป๊าด พี่น้อง
หอมอีหลีเด้อปุก เกลือ
ข้าวใหม่ข้าวใหม่ คือพ่อยามมัน แม่เพิ่นใส่ข้าวยามมื้อเช้าปึ๊บฟ้าวแล่นไปกำ เอาเกียร์ สาดใส่โลด โอ้ยสองแม่ครัว สองแม่ครัวเต็มครัวอะยะ
เต็มเลยค่ะ มันจะพูดเป็นตะฮักตะฮักค่ะ
ถ้าเจ้าของช่องตื่นคือสิบ่ได้จักคลิปดอก
<laughs>
ถ้าอากาศแบบนี้นะ
อุ้ยหมอนี่ก็เตรียมสิซายแล้วตัวนี้
เฮ็ดแล้วก็ถามกันไปจังใดต่อบัดนี้บ่ฮู้เด้อซั่นดอก
ไปจั่งใด ป๊าดบ่ได้เปียผมให้มางามแท้
แม่นุ่ยมีช่างประจำโตค่ะ นั่งกล่องค่ะเมียโชเฟอร์รถบัสค่ะ
อืม เออๆๆนั่นหนูก็ใช้บริการอยู่ นี่พี่น้อง เราจะนึ่งทีละสองหวดพร้อมกันพร้อมกันพี่น้อง เนี่ย เป็นจั่งใดน้อพี่น้องทางแดนไกลเห็น
มาจกข้าวเหนียวเด้อ พี่น้องอยู่ทางไกลมาจก
มาจกเอาข้าวเหนียวไปกินเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเห็นบ่โอ้ย สุดยอด ฝ่ายหนึ่งส่ายฝ่ายหนึ่งก็เอาขึ้นข้างเนาะ
เดี๋ยวมา
เซอะข้างมาทีละเป็นถังบักใหญ่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง
อย่ามาทายทางดากฉันเด้อ
<laughs>
พี่น้องทางไกลเห็นข้าวเหนียวเราอย่าให้คิดฮอดบ้านเด้
เออ
อย่ามนี่ข้าวไหม้เด้เนี่ย
โอ้โฮ หมดไปแล้วหนึ่งถัง ตอนนี้เด็กน้อย น้องนางหางเครื่องก็พากันนอนอยู่
อากาศดี
เออ อากาศดีพากันนอน นอนตื่นขึ้นก็แม่นกินตั่วบัดเนี่ย
เพราะฉะนั้น แม่หนุ่ยกับแม่บุญมีหน้าที่เตรียมความพร้อม
บัดนี้แล้วพอแหลมมีช่องแล้วก็ได้ติดตามการเคลื่อนไหวของแม่ครัว ของพ่อแหลม
พ่อแหลม
ฝากแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
พ่อแหลม ยามเช้าๆจั่งซี้ก็คงสิแม่นุ่ยทำไปก่อนล่ะค่ะ
แม่นค่ะ
ให้เลาตื่นก่อนค่อยได้เลาอันเอง
ฝากช่อง แหลมแหลมหยังก่อแหลม
ยายแหลม
ยายแหลมลำเพลิน Official
ลำเพลิน Official
ฝากกดแชร์กดไลก์กด Subscribe กดติดตามเพื่อจะ
กดติดตามให้อีพ่อแหน่เด้อค่ะ
ติดตามผลงานหรือคลิปต่อไปของอีพ่อเรา
ความเคลื่อนไหวของอีพ่อเฮาเนาะ
เนี่ย จักหน่อยเลาก็พาไปขึ้นบักพร้าวหรือพาไปไสก็ตามเบิ่งเลาโลด
สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ
แม่นค่ะ คลิปนี้จะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เอาอีแม่
ค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมกดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อีพ่อแหน่เด้อค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ